ระวังรถ
ไม่ไป ไม่ไป อะไรถามอะไร อย่ามาขำ พรุ่งนี้ไปโปรโมทแต่เช้ามากๆเลย อ๋อเนี่ยลืมส่งตารางโปรโมทให้อ่ะ อ๋อ แต่ก็ไม่ได้มีใครไปหรอกแม่ไม่ต้องเอาหรอก บ๊ายบายค่ะ
ไม่ก็เลย มันต้องดูอะไรปะล่ะ
ฮะ
มันโปรโมทแบบไหนอะ
อ๋อเออว่ะ ลืมลืม
ไปเลยค่ะ
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า จ้า
บอกเป็นครั้งคราวไป
เดี๋ยวเขาต้องอัด
อืมกลิ่นหอม
เมื่อเช้าไม่มีหมวกนี่
กันนะไม่เอาลง
พี่นันไปกับไปกับ พี่นันไปกับแฟนคลับอะ
คือหัวมันหัวมันฟีบไปแล้ว ก็เลย ต้องใส่หมวก
ไม่มาแตะตัวเพิ่มพลังแล้วนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อย่านะเป็นหวัดนะ เป็นหวัด
ปุ่ม
อุ้ยถ้ารถเขาพังทำไง จะแม่จ๋า เดสมีแต่คนชม
ขอบคุณค่ะ
เขา
ที่เอากาแฟเอาแก้วกาแฟไปอ่ะ
ตกลงแก้วหายเหรอ
คือใครอ่ะ
เอาต้นเนี่ยแหละ
อ๋อจริงเหรอเอาแล้วจะ
แกหยิบสลับกันแน่ๆเลยเพราะแก้วแกอยู่เมื่อวานเนี้ยแต่แก้วสตาร์บัคเนี่ย
แล้วแกแกสีอะไรอ่ะ
คนละสีเลยแต่เป็นกาแฟเหมือนกัน
เอ้า
ก็ถ้าไม่เจอในซื้อเดี๋ยวในซื้อคืน
ไม่น้องอะไรเดี๋ยวแกคงมาคืนแหละ
เพราะมันไม่มีทางหายอยู่แล้วอ่ะ
เออมันต้องคน อ่า เนี่ยต้องลองถามเลขา เนี่ยต้องลองถามเลขาป้าต้น ที่ผู้หญิง
ไม่ฝากให้แม่จิตค่ะ
อยู่ในนั้นแหละน่าจะไม่ไปไหนหรอก
ไม่แล้วเมื่อวานที่บอกเอาไปล้างคือก็ก็ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ล้างคือล้างแก้วเยติไม่รู้ของใคร ฮะ ไม่ถ่ายแบ็คอันนั้นไหมล่ะ
เราพูดกันเรื่องดอกไม้
ใครอ่ะ เอ้า หนูมาเห็นปูนเปลือย background สวยๆโอเคสัมภาษณ์แฟนคลับแล้วก็สัมภาษณ์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่สัมภาษณ์เมื่อวานเนี้ยคนมาเยอะ เขาก็เห็นว่าวันนี้ทำไมญาติมาน้อยอีกอ่ะ อายเขา
เอ้ยน้อยแต่มีคุณภาพได้อยู่
เราสามวันสุดท้าย
ไม่ได้ต้องเก็บวันนี้ก่อนวันนี้เก็บวันนี้ก่อน
อ่ะสามสามวันนี้สามวันนี้มา
ไม่เป็นไรหรอก
วันนี้มาให้เขาสัมภาษณ์หน่อย
ทุกคน
ไม่ค่อยจะมาก็มาออกหน้าหน่อย
เพิร์นมาเร็ว
เร็วๆเดี๋ยวดูน้อยนะเดี๋ยวดูน้อย
เดี๋ยวดูหน่อย โหเมื่อวานเกือบสามสิบคน
มาอยู่มาอยู่กันนี้เลยค่ะ
อืมเสียดายอ่ะ
ทำไมเมื่อวานไม่สามมาคนเยอะ
มาฝั่งนี้
เอาจริงนะเพิ่งโดนซา
เฮ้ยได้ควรตัวเองหรือตะข่ายข่วนในหน้า
ตะข่ายจากไหน
I'm powerful แปลว่าอะไรวะ
ตะข่ายจากไหน
I'm powerful แปลว่าอะไรไหนแปลฟังหน่อย
เฮ้ยหนังลอกเลยตาล
โอ้เนส
ไปเลียให้อาเลีย
เฮ้ย
ตอนแรกไม่เป็นไรอ่ะ
เชื้อโรคเข้าเลยอ่ะ
อักเสบเพราะเนี่ยแหละ
น่าจะเล็บไปสะกิดแหละ
เออ
ตอนนี้เลยแบบ
คือจำได้ปะที่ตาให้มันอัดคลิปไว้อะ
พวกแบบตอน
เอออ๋อมีมีมีคนเขาอัดคลิปคืนมาแล้ว
สรุปว่า powerful แปลว่าอะไร จำซูได้ปะที่เนสอะที่ตา
สวัสดีครับ
เออ
มันอัดกลับมา
เอาว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ที่ที่ทำงานมาทำอะไรเนี่ย
เออ
ให้แม่
เป็นไงคะ
พี่อูสวัสดีค่ะ เจอกันเสาร์หน้า ค่ะ
สัญญากับน้องเดชตั้งแต่ตอนวันรับปริญญาว่าจะมา มาจริง
ใช่ค่ะ โอ้โหทำตามสัญญามาก ๆ เลยขอบคุณค่ะ
เขาจะถอยเปล่า เออ
ดีค่ะดี ก็มาเด้ก็มาเด้
ก็มาดิครับ
มาเด้
เอาหล่อๆเลยให้
ก็มาเด้
เต็มตัวนะคะหนึ่งสองสาม
มาเด้ก็มาเด้
โอ้ยรูปสวยงาม
มาเด้
ก็มาดิครับ
ขอบคุณค่ะ จริง ๆ มันเจ็บคอกับพูดเมื่อกี้ ไม่ได้เจ็บคอตอนเล่นเลย ตอนนี้เสียงแหบ เสียงแหบสองวันแล้วเนี่ย
วันนี้หน้าวันนี้แต่งหน้าสดนะ
อะไรนะคะ
เออ
อ๋อนี่ หรืออาจจะใส่หมวก ไม่หรอกเหรอคะ ให้วันนี้แต่งหน้าเบา เพราะว่าวันนี้เวลาแต่งหน้า น้อยเพราะมาสายค่ะ เพราะไปเลือกตั้งมา
ไม่มีเวลาเติม
ไม่มี
พี่เติมแทนแล้ว
ไม่ขี้เกียจเติมอ่ะขี้เกียจเติม เหนื่อยบางทีก็ต้องเหนื่อยไง เราจะเติมหน้าบ่อยไม่ได้เราเหนื่อย
แต่เดี๋ยวนี้หัด
เพลินมีอะไรจะชมก็ต้องชมเสียงดังๆ ไม่ใช่มาชมหลังพี่ ชม
What?
ผอมลง
ชมเร็ว
สวย
I'm powerful.
อะไรนะ
คืออะไรวะ
เฮ้ยได้ข่วนตัวเองหรือตะข่ายข่วนไหนน่ะ
ตะข่ายจากไหน
I'm powerful แปลว่าอะไรวะ
ตะข่ายจากไหน
I'm powerful แปลว่าอะไรแปลฟังหน่อย
เฮ้ยหนังลอกเลยตาล
โอ้เนส
มาเลียให้อาเลีย
เฮ้ย
ตอนแรกไม่เป็นไรอ่ะ
เชื้อโรคเข้าเลยอ่ะ
อักเสบเพราะเนี่ยแหละ
น่าจะเล็บไปสะกิดแหละ
ทำไม
ตอนนี้เลยแบบ
คือจำได้ปะที่ตาให้มันอัดคลิปไว้อะ
พวกแบบ
เอออ๋อมีมีมีคนเขาอัดคลิปคืนมาละ
สรุปว่า powerful แปลว่าอะไร จำซูได้ปะที่เนสอะที่ตา
สวัสดีครับ
เออ
มันอัดกลับมา
เอาเขาพูดว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ที่ที่ทำงานไปทำอะไรเนี่ย
เออ เออมาบอกมึงอัดอัดกูให้เนสหน่อย
อัดกูให้เน้นหน่อย
เออ
อัดมาอัดกลับไม่โกง
เออ
วันนี้พี่ตีหลุด
เละเทะ
ใช่ เจอเสียงหัวเราะป้า
เมื่อกี้เลิกเมื่อกี้เลิกลงมาพี่เจี๊ยบ ตี
เจอเจอป้าหัวเราะแถวหน้าเสร็จ
โห ป้าแกหัวเราะตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ป้าไม่หยุดขำเลยอ่ะ
ใช่
ได้ยินเสียงแรงดี
ใครใครเดินใครนั่งอะไรก็หัวเราะ
แกแรงดีเวอร์ ขำอะไรไม่รู้อะ ขำตั้งแต่แรกเลย
มีของอีกป่ะเนี่ย หมดตัวแล้วใช่ไหม
มีมีมี
กระเป๋ากระเป๋า
หมดตัวแล้วนี่หมายถึงอะไร
ยังมีอีกเยอะเลย
เออ เดี๋ยวมารับตรงหน้าต่าง
เออไปเอาของ
พี่อ่านสวัสดีค่ะเจอกันเสาร์หน้านะคะ
พี่หลานไม่ตอบรับ
ครับ
คือนางต้องให้ที่ที่ทางขับรถลงมาก่อน
มันอยู่ไหนเนี่ย กลัวมันลองอ่ะ
ไม่เราก็ขนไปไว้ตรงเก้าอี้สีฟ้าก็ได้
ไปขนมันลงไหมออกมาไหมอะ
เอาไปขนไว้ตรงเก้าอี้สีฟ้า
เดี๋ยวมันก็เรียกเองแหละถ่ายรูปไปก่อนก็ได้
เหมือนจะเห็นอะไรเขานะเมื่อกี้
ไม่
ก็มาเป็นคนบอกเองว่าเออไม่เป็นไรเออแค่นี้ก่อน
พี่จะใส่รถเขากลับบ้านไหมเนี่ย
ฮะ
พี่จะใส่รถเขาไหม
คือเห็นว่าถุงเท้าว่าแดง
ใช่ไงวันนี้วัน
วันนี้วันอาทิตย์
เฮ้ยบริสุทธิ์ตั้งแต่เช้า
เขาใส่บอดี้สูท
นี่เสื้อคนนี้
ถุงอ่านเองได้ไหม
อันนี้บริสุทธิ์นะ
ฮะ
คือสวม
ตั้งแต่เท้ายัน
ตั้งแต่เท้า แบบติดแป๊ะอะ
นี่คือถอดถอดกางเกงออกก็เป็นแบบเสื้อกางเกงใน
อืมเหมือนเด็ก
ใส่นอนได้
เนทอัด
เหมือนชุดส
เลย
เองได้ปะ
เตอร์แมนอะได้ดิ
เอางั้นเลยเหรอ
เนี่ยค่ะไม่ค่อยได้มาก็
ขี้เกียจ
ไม่ค่อยชินในการถือกล้องอะไรเงี้ยบางคนเขาต้องทั้งถ่ายรูปทั้งโอ้โหเขาลำบากอะไรเงี้ยดูสิอันนี้เขามีหน้าที่กันหมดดูเขาถ่ายรูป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 เขาถือดอกไม้ อายไหม ไม่อายด้วยค่ะทุกคน
ไม่ให้ความเขาเรียกอะไรว่าให้ความลับ
เออนี่ไง เออตาทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็ได้นี่
ใครที่ยังไม่ได้มาดูอ้อยหวานนะคะ
เมื่อกี้ก็ได้
ก็มาดูนะคะ เขานัดกันวันสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็จริงๆมาดูก่อนรอบสุดท้ายก็ได้นะคะ อยากจะให้คนมา
อืม
พนักกันเหรอ พนักกันไม่ได้มาดูนี่
เขา เขาคนเดียว
น่าจะกินกาแฟ
อ๋อเขานัดกันเอง โอเคลองนัดกันมาดู
น่าสงสารเนาะ
น่าสงสารจังเลยอะ
สรุปมีแฟนคลับปะคะ
เมื่อกี้เขาจ้างเขาพูดว่า
ดูดิขนาดคนเขายังสงสัยเลย
นี่ไงก็สไตล์นี้ไงมันจะเป็นแบบคนอื่นทำไมอ่ะ
ถ้ามาพูดดังๆเลยไม่มาแล้วแหละ
นี่เราก็เป็นแบบนี้ อืม
ตามบอกว่าอะไรนะถ้าไม่ได้ด่า
ต้องมาตอนตอนแฟนคลับเยอะๆเราอัดไว้ก่อนไง เวลาใครมาขออันนี้ไป
อ๋อพี่เอาฟุตไปเลยค่ะพี่ไม่ต้องถ่ายหรอกเออพี่พูดไปให้
โอ้ ย ที่หลังเอาบรีฟมาด้วยค่ะ
ให้เหรอคะ
เออ เห็นไหมอันนี้ดอกกุหลาบเขาก็ให้อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เอาไปเลยค่ะ
เอานะทั้งเครื่องอะ
เขาก็ให้แบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
ไม่ติดนะหนูอะ โอ้ยกล้องเปลี่ยนไงเนี่ย
จะวางที่หน้าจอ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อันนี้จะเป็นคนที่สี่
เปล่า
ใช่
หมายถึงเซลฟี่อะ
เปลี่ยนหน้าจอข้างหน้า เปลี่ยนกล้องหน้า เออ
อะไรอ่ะ
มุมเงยมุมเงย
พี่ หนูบอกเลย เละ
คืออะไร
เฮ้ย เป็นมือเหงย
คืออะไรมุมมุมน้าอ้อยอะเหรอ
ได้สักรูปยัง
เหมือนหมวกใบเนี้ย
เอ้ยหน้ายาวนะ
เอารถมาแล้วเหรอ
ทำไมอะถ่ายแค่ช่วงหน้า
อ๋อยัง
ยังใช่ไหมคะ
ทำไมขาต้องกาง ทำไมขาต้องกางมือต้องตบกระเป๋าทำไมอะไอ้อยากรู้สิฉันยังได้สักรูปหรือยังฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
หมวกใบเนี้ยเหมือนแบบไม่ใช่ผมมันอะ เหมือนเป็นหมวกที่มีผม
ออกมา
เออ
ดูดิเห็นไหม มัน inner มัน inner เออ เราก็ไม่เข้าใจ เออ ถ่ายหน้าแหละจิกถึงเท้าหน่อย
เฮ้ยหนูบอกเลยว่านึกว่าอยู่ไทเป
นิ้วนี่อย่างเงี้ยนะนิ้วอย่างเงี้ยนะ
ที่แท้นู่นใช่ไหม
เออไปเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไทเปจังหวัดอะไรอ่ะ
เผลอ
ประเทศอะไรอ่ะ
เผลอเผลอไม่เคยเห็นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เผลอเองว่ะเผลอเอง
แบบมีกลาง
แต่ว่ารูปออกมาเห็นแขนแบบ เออ
โคตรโป๊ะเลยอ่ะ
เออ
เอ๊ะใครเรียก
แล้วถ่ายชอนชอนหน่อยดิ
เดี๋ยวเราเราให้เนียนๆแป๊บนึง
ถ่ายแบบเกรียน
ชอบ
เรียกเขาเร็วเรียกเขาเร็ว
เน
ลงไวอ่ะที่เดียวเอง
ส
วันนี้พี่เพลิร์นชมว่าเนสสวยมาก
จริงเหรอ
อาทิตย์เดียวเองอ่ะ
ไม่เชื่อไม่ได้ออกจากปากพี่เพลิร์น
เอ้ย
อ้าวเพลิร์นเห็นไหมฉันกลายเป็นคนโกหก จะต้องเคลียร์
อะไรนะคะ
เห็นการแพ้
ใช่
แพ้
อาหาร
อ๋อเหรอ
อาทิตย์เดียวเองนะ
โอ้ยตอนนั่งอยู่นี่แบบกรี๊ดเลยนะ
มันลงเร็วใช่ไหม
นี่มันมีเส้นได้ เพราะอะไรกลัวแล้ว
หรือมันลันเปล่า
ไม่รู้ว่ามันจะลงไหมก็ลงอ่ะ
แต่ลงอ่ะอาทิตย์เดียวเองนะ
ก็คุมอาหารด้วย คุมอาหารเอาฝาชีมาคุมอาหาร
ไม่ใช่จริงๆไม่มีอะไรกิน
ทองคำ
ข้างเหรอไม่ขำเหรอ
โอ้โห เจอกล้องหัวเว่ยแล้วมาเจอกล้อง
โอ้ยใช่
iPhone เนี่ย
คนละเรื่อง
คือถ้าคนเห็นกล้องนะอ้อยนะ อุ้ยเนท
สวย
ทำไมผอมลงอย่างเงี้ย
แล้วมาเจอตัวจริงก็คือแบบโอ้ยอายเขาอ่ะ
เอา กล้องผิดอีก
มันสวยเกินไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเที่ยวหน้าเปลี่ยน
พี่เมย์สวัสดีค่ะ
เป็นซัมซุงบ้าง
ทิ้งไปเลยกล้องนั้นอ่ะ
พบเจอกันเสาร์หน้านะคะ
อะไรนะอ๋อ จะ เอส สิบ เหรอ เอส สิบได้
จ้า
เอออยากได้อ่ะ
ที่สิบอ่ะ
อ่ะเอาส่วนลดไป
ที่ใช้ ให้แต่เราเราเราชินกับความจริงไง
อุ้ย
ไปด้วย
ไม่มีใครทักหนูว่าหน้าด่างสติกเกอร์สไอ้สกอตเทปอะ
ก็ชินแล้วนะ
ไม่ใช่คือเราถ่ายกล้องใหญ่ไงแล้วกล้องใหญ่เราจะเป็นแบบเรียวเรียวหน่อย
ด่างสติ๊กเกอร์ ป่านนี้ รูปเต็มเมมเต็มแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ไหม แต่ตอนน่ะอยากได้แต่กลัวแบบมัน
ของพี่อ้อยอะพลืดขึ้นมามีแต่เนส
ถึงมันจะแบบถึง iPhone ไหนอะเรา
ใช่
เอามุมเหงยไหม
ถึงจะใช้ iPhone หกมันก็คือ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ iPhone มันไม่จับข้างหลังอะ
ก็ยังดูเป็น iPhone ที่ไม่ตกรุ่นเท่าแบบเท่าเขาอะ
เอามุมเหอไหม
เอา เอาทุกมุมที่เป็นเนสอ่ะ เผลอเผลอสวย
อุ้ยด่างอะ
มุมหลังมุมอะไรอย่างเงี้ยติ่งหูก็ได้อะ
เผลอเผลอเออจริงไม่ไหว
มุมเข่าวันนั้นของตาลไหมล่ะ
ต้องเป็นสกอตเทปไง
นี่แค่เผลอไม่สวยขนาดนี้เลยนะ
มุมเข่า
เขาเลยอาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ดันรออยู่
นั่นสิ
อืม
หนูหิวหนูเก็บทุกอย่างไว้กินตอน ในรถ
ไม่ได้กินเลย
กินกินของคนอื่น
ใช่หนูพูดผิดไหม
เพราะว่าพี่อีฟพี่อีฟลูกอาต้อยอะค่ะ
อ่า
เขาซื้อปลาแซลมอน
เห็นตก ปลาแซลมอน
แซลมอน
ทั้งตัว
อ๋อ แล้วให้แล่มา
แล้วก็แล่ เราในเพิ่งเคยกินท้องปลาแซลมอน
สด
สด
แต่ธรรมดาเขาจะไม่กิน
อือหือ
โอ้โห
มันเลี่ยนไหมอ่ะ
พอกินเสร็จอะนั่ง
โอ้ยเขาชอบไม่ธรรมดา
เขาชอบ
เอาเลยสักห้าตัว
ท้องเขาจะไม่กินสดอ่ะ
ไม่คือหนูไม่เคยกินไงแล้วมันแบบตอนแรกหนูอะกลัวจะกินไม่ได้คือเคยคิดวันนี้อยากกินอยากกินแบบแบบที่เป็นแบบย่างไงแล้วก็เลยแบบแล้วพอมีมาก็เลยแบบเฮ้ยลองกินดู
ไม่ไม่ได้สด สดสดมากไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ไม่แต่ว่าเมืองไทยมันไม่ค่อยมีที่เป็นเนื้อปลาดิบที่เป็น
อร่อยอ่ะ บอกแม่มาเนาะ
มันหาน้อยอ่ะ
คุมอาหารนี่กินอะไรอ่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นฝาชีไปกัน
เป็นกระต่าย
ใครยังไม่กินอีกเหรอ
สิพี่นัน ว่ายังไงล่ะ
โดนไปดอกอีกแล้ว
หน้ากล้องมันพูดกันเก่งเว้ย
ไป
โอเค
อ๋อพี่จานไปเอารถ
อ่า อ่า บ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาไฟ
บ๊ายบายอะไรไปด้วย
บ๊ายบายตรงนี้บ๊ายบายตรงนี้
เดี๋ยวเอาควายไปดันไปด้วยเอาควาย
เอาควายไปด้วย
หมา
อ๋อ
อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
ไม่ทิ้งก็ขับรถลงมาเดี๋ยวรอ
ขับรถลงมา
เดี๋ยวรอตรงป้ายรถเมล์สีน้ำเงินเนี่ย
ไม่ทิ้งนะ
ไม่ทิ้ง
เราอะตลอด
ไม่ทิ้งไปเอารถดิ
จังหวะไม่ได้เลย
นั่นบายบาย
ฝากด้วยนะ
ตามนั้นแหละ
ขอโทษ
ไปเกณฑ์มา
เขาทิ้งทำให้เป็นภาระอีกแล้ว
ไม่เล่นกับไป
วันนี้มันสุดท้าย
ปิดกันเนี่ย สู้
ข้างนู้นสิ
ไม่พี่นันตุ๊กตาสาวไม่ได้เล่หน่อย พี่นันตุ๊กตาสาวไม่ได้
กลับบ้านไง
ทำไมอ่ะ
เหี้ย
เสียงดัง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 
ผิดแรง
ปิดแล้วขนาดนั้นนะ
ไม่ปิดแรงปะ
ได้
อาจารย์อย่าลืม
เอาเน้นเน้นลืมอะไรเปล่า
ทำไมไม่ใช่
ระวังระวัง
โอ้ นั่งทับมือ
คุณป้า บี ที เอส ป่ะเนี่ย
บ๊ายบายทุกคนเจอกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันเสาร์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ